สวัสดีค่ะ ออมสินหรรษากับจอมซนทั้ง 7 นะคะ วันนี้ จะมาชวนเพื่อนๆกินแกงผักกาดค่ะ นี่ ถ้วยใหญ่ๆเลย กินหมดหรือเปล่า ยังไม่รู้ แต่น่าจะไม่หมดนะคะ อันนี้แกงผักกาดใส่ไก่ค่ะ มีเนื้อไก่ โอ้ยลืมช้อนแป๊บนะ ไก่ช่วงนี้ก็ราคาก็พอประมาณนะคะ สูงหน่อย แกงผักกาดใส่ไก่ เพราะว่าเราไม่กินหมูเนาะ เราก็จะมีแต่ไก่ ในตู้เย็นก็คือไปแมคโครทีนึงก็คือแบบ ซื้อไก่มาใส่เต็มตู้เลยค่ะ ไปทีซื้อมาทีก็คือประมาณ 3-4 โลแล้วแต่งบประมาณเนาะ บางทีก็จะซื้อไว้ อันนี้ พริกจี <laughs> ไหม้หมด <laughs> พอดีใส่เตาย่างเนาะ ตั้งเวลาเยอะไปหน่อย ไหม้เลยค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ ได้ไหม พอละ กินเค็มเยอะไม่ดี เอาละ งั้นเชิญกินข้าวค่ะทุกคน กินข้าวด้วยกันเร็ว มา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  แกงผักกาด อร่อย เดี๋ยวนะ ขอน้ำปลานิดหน่อย <laughs> ใส่หน่อยดีกว่า คนหน่อย คนหน่อย ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็คือเสียงพัดลมนะคะ คือแบบไม่มีแอร์กับเขาเนาะ จะมีแต่แอร์กี่แอร์ธรรมชาตินั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าคือถ้าพูดถึงเรื่องทำ YouTube นะคะทำมานานแล้วค่ะ น่าจะตั้งแต่ปี 63 ละ แต่ไม่รุ่งค่ะ ไม่รุ่ง บอกแค่นี้เลย คืออาจจะเป็นเพราะเราไม่มีเวลาด้วยเนาะ ศึกษาเฉพาะตอนใหม่ๆอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้ทำ เพราะว่างานยุ่งมาก เพราะว่าทำคนเดียวด้วยเนาะ งานที่ทำก็จะมีแบบขายส่งพวกอุปกรณ์ทำดอกไม้จันทน์นะคะ อร่อยละ ขายส่งพวกอุปกรณ์ทำดอกไม้จันทน์ค่ะ กับข้าวเหนียว โอ้ ข้าวแข็ง หน้าแข็งหมดละ หน้าเย็นละ จกข้าวเหนียว คุยไปด้วยกินไปด้วยไม่ว่ากันนะคะ ก็คือ ทำ ไม่รู้มันเป็นอะไรค่ะ ไม่ค่อยมีคนดู ทำแล้วไม่รุ่ง ถ้าทำอะไรไม่เหมาะสมก็ขออภัยนะคะ <coughs> แหละ ทำมาตั้งแต่ปี 63 แต่ก็ไม่รุ่งค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามอ่ะ 1,000 กว่า แต่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ ก่อนที่ YouTube เขาจะตั้งกฎใหม่อ่ะ ที่เขาตัดยอดจำนวนวัน ทีแรกได้ 3,000 กว่าแล้วนะ อีกนิดเดียวค่ะ จะได้ 4,000 แล้ว จะผ่านกฎแล้ว พอเขาเริ่มทำกฎ YouTube ใหม่คือตัด น่าจะประมาณ 1 ปีอ่ะ 300 กว่าวันนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นมาก็คือ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มทำวันนี้วันที่เท่าไหร่ เราเริ่มทำ 22 เมษายนอย่างเงี้ย 22 เมษายนปี 64 วันนี้ปี 22 เมษายนปี 65 เขาไอจำนวนวันที่ยอดคนดูที่ผ่านมาเขาจะตัดทิ้งเลยนะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมคะ 1,100 กว่าค่ะ นี่แหละ ก็เลยลองทำใหม่ดูสิ เนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยเนาะ <coughs> ก็อยากมีรายได้อะค่ะ อยากมีรายได้จาก YouTube ด้วยเนาะ คือทุกวันเนี่ย เงินหายากมาก อีกอย่างเราทำงานคนเดียวนะ มันไม่มีคนช่วยเนาะ กว่าจะได้เงินอะ อย่างพวกทำกีบอัดพวกอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งอะ สมมติลูกค้าสั่งมา 10 โลอย่างเงี้ย วันนี้ตัด ถ้าพูดถึงว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ เครื่องไม่มีปัญหาไม่มีอะไรก็คือ อร่อย คือ 10 โลเนี่ย อาจจะใช้เวลาสัก ครึ่งวันอะ เพราะเราเครื่องเราไม่ค่อยเป็นเครื่องแบบ เครื่องเก่าแล้วเขามา เอามาสร้างใหม่เนาะ ราคาถูกหน่อย มันก็จะมีแบบเสียนู่นนี่นั่นบ้าง ก็ต้องทำเองหมดเลยค่ะ อัดจระบงจระบีอะไรทำโอ้ แย่ละ เปิดพัดลม เดี๋ยวแป๊บนะคะ ขอปิดพัดลมแป๊บ ปิดพัดลมไปละ ข้าวแข็งหมดเลย ข้างหน้า เริ่มเย็นหมดละข้าว เติมน้ำปลาอีกนิดหน่อย นั่นแหละ มัน ก็เลย อาจจะช้าหน่อย อย่าง10 โล อาจจะใช้เวลา 2-3 วันอย่างเงี้ย กว่ารายได้เราจะเข้าเนาะ เข้าทีนึงก็1,000 กว่าบาท แล้วรายจ่ายเราจ่ายทุกวันเนาะ ไหนจะสั่งของนู่นนี่นั่น สั่งของทีอะ สั่งกระดาษทีสั่งเป็นหมื่นนะ แต่กว่าแบบเราจะเก็บเงินซื้อของได้อะ มันใช้เวลา ที่จริงอะแบบอยากส่งของลูกค้าทุกวัน เราก็จะมีรายได้ทุกวันเนาะ เงินเข้ากระเป๋าทุกวันแหละ รวยเลย ถ้าเงินเข้ากระเป๋าทุกวัน แต่คือปัญหาคือไม่มีคน นี่ไง ไม่มีคนช่วยอะ ไป ข้าวอ่ะ ข้าวติดมือ โอ้ย กระดูก โทษทีค่ะ กระดูก คือถ้าพูดถึงเรื่องรายได้ใน YouTube อ่ะ คือ ไม่ต้องได้เยอะก็ได้ ค่อยๆขึ้นทีละ step ทีละ step เนาะ มันก็อาจจะพอช่วยแบบรายจ่ายของเราด้วยเนาะ เผื่อบางทีเราหมุนเงินไม่ทันเนี่ย นั่นอาจจะเป็นแบบ รายได้ที่ช่วยมาเสริม ก็เรื่องหนี้สินไม่ต้องพูดเลย ปวดหัว หาเงินคนเดียวมันก็เหนื่อยนะคะ ถ้าไม่มีภาระก็น่าจะดี พอมีภาระเนี่ย เหนื่อยมาก ถามว่าเคยเครียดไหม มันก็มีเครียดบ้างค่ะ <coughs> จากที่ไม่เคยแบบพึ่งพาพ่อนะ ไม่พึ่งพาพ่อแม่นะ เดี๋ยวนี้เป็นว่าเล่นเลยค่ะ แต่พยายามจะไม่ยุ่งกับท่านเนาะ <coughs> เอาแบบจำเป็นจริงๆอ่ะ ถึงจะไปขอ ทีแรกก็ขอยืม ตอนนี้ไม่ยืมแล้วค่ะ <laughs> เพราะยังไม่มีคืนสักที ขอเลย บอกพ่อเลย ไม่ยืมละ <laughs> ขอเลย จากสถานการณ์โควิดรอบ3ถึงเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนไม่เคยได้เดือดร้อนท่านเนาะ โควิดรอบ3มาไม่รู้เป็นไร ตอนนี้ 11:30 กินข้าวกันหรือยังคะ <coughs> อันนี้มื้อแรกนะ ตอนเช้าจะกินกาแฟ อีกมื้อกินตอนกี่โมงเหรอ ไม่แน่ แล้วแต่ท้อง ทุกคนข้าวติดมือ คือมันเป็นข้าวเมื่อวานเนาะ ก็วันนี้เอาไปอุ่นกินคนเดียวไง <coughs> มันก็เลยไม่ค่อยหมด <coughs> ต มีใครประสบความสำเร็จแล้วบ้างคะ ทำช่องแล้วประสบความสำเร็จ แนะนำหน่อยนะคะ ช่วยแนะนำหน่อย <coughs> ถามว่าจะหมดไหม ไม่หมด <laughs> อันนี้เดี๋ยวไปกิน น่าจะกินช่วงบ่ายอีกรอบนึง แต่อร่อย แซ่บ ถ้ามีผักชีลาวอีกนี้นะ สุดยอดเลย ช่วงนี้ไม่เห็นมี <coughs> อันนี้กินในห้องครัวนะคะ เพราะว่าไม่มีทำเล มีโต๊ะอาหารอยู่ในห้องครัวก็นั่งกินห้องครัว <coughs> ปกติแล้วคือจะกินแบบรีบๆอะค่ะ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ เนื่องจากงานเร่งไว้ พริกอะไร พริกเผา <laughs> กลายเป็นพริกเผาไปซะ <coughs> เริ่มอืดแล้วทุกคน แต่ยังอร่อยอยู่อะ อร่อยอยู่เลยอ่ะ แต่อิ่มแล้วอ่ะ เหลืออีกเยอะเลย เหลือครึ่งถ้วย อีกนิดก็แล้วกัน <laughs> โทษทีนะ จกข้าว เหนียวจริงๆ เหนียวจริงๆ <laughs> ไม่เป็นเม็ดเลย อุปกรณ์ YouTube ก็คือไม่ได้ทำนานเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมาพัฒนาเท่าไหร่ ก็จะมีอุปกรณ์เดิมๆก็คือพวกกล้อง พวกขาตั้งกล้อง แต่ถ้าจะทำคลิปกินเดี๋ยวอาจจะต้องพัฒนา โต๊ะอาจจะต้องสูง อันนี้มันเป็นโต๊ะกินข้าวเนาะ ก็เลยแบบ อยากทำเหมือนเขาอะ ที่เขาเห็นอาหารแล้วก็เห็นหน้าที่มันสูงประมาณเนี้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยหาทำ พอละ คราวนี้พอจริงๆละ อร่อย จบท้ายอ่ะ โอ้ย อร่อยอ่ะ กินข้าวไปด้วยท้องร้องไปด้วยอ่ะทุกคน อร่อยเว้ย เกือบตาย สำหรับ เฮ้ย พอละ โอ้ย ไม่เอาละ อิ่ม ข้าวแข็งหมดละ โอเคค่ะ คลิปนี้พอจบแค่นี้นะคะ กินไม่หมดค่ะ ยังไงฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องออมสินหรรษากับจอมซนทั้ง 7 ด้วยนะคะ ขอกำลังใจในการทำคลิป จะได้มีคลิปใหม่ๆ มาให้ทุกคนดูต่อไปนะคะ ฝากด้วยจ้า ฝากด้วยจ้า ไหว้ละ ไหว้ละ สาธุ สาธุ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย